ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเออเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ กลับมาทักทายกับพี่น้อง ขอบคุณท่านที่ติดตามทางเพจ Facebook ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน สาวน้ำยืนให้ฟังไปนิดนึงเบิ่งขันพี่น้องคะดาวเรืองดาวโรย จากเสียงของของเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวน หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋ง อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ของพี่น้องแฟนเพลง ที่ฮักแพงชื่นชอบนำกันนะคะ สมัยยังเรียนอยู่โรงเรียนบ้านนายูงค่ะ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณครูณะค่ะ อีสานพาจ้วดนะคะ ที่นำคลิปวิดีโอนี้เอามาให้พี่น้องได้เบิงสาวน้ำยืนเชื่อว่า เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เขาไปเบิงกันหลายแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากเอามาฝากตอน อยากเอามาให้พี่น้องได้ฟัง แล้วก็อยากจะมาเว้าความรู้สึกหม่องนี้ จากการที่สาวน้ำยืนได้ฟังคลิปวิดีโอที่อีหล่าฝึกซ้อมเนาะ โดยคุณครูนภาพรอุ่นชัย หรือว่าแม่ครูนภาพรแม่ครูแอ๋วนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นก็คือเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนบ้านนายูงเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ครูแอ๋วหรือว่าคุณครูนภาพรท่านเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ ก็จะมีคุณครูวรันนะคะ เป็นผู้ฝึกผู้ถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อฟังเสียงของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพื่อปรับ อ่าปรับก่อนที่จะแข่งขันเนาะ เป็นแบบนี้สู้มือว่าสั่นผ่านการฟังจากคุณครู ผ่านคำแนะนำผ่านการฝึกต่างๆ คือเส้นทางบ่ได้ว่าง่ายๆพี่น้อง ผู้ลางคนบอกว่า อุ้ย อุ๋งอิ๋งนี่ ดังชั่วข้ามคืนว่าสั่น แต่ว่าพี่น้องคะ พอมาเห็นคลิปนี้ กว่าจะมีแบบดังชั่วข้ามคืนน่ะ คือผ่านการฝึกมาหลายแห่งพี่น้องคะ ตั้งแต่ปสองว่าซั่นเนาะ ตั้งแต่ปสองมาจนฮอดปหก มีการฝึกอยู่ตลอด มีการแข่งขันคว้ารางวัลมากมาย ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศนะคะ ในนามของเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวน ซึ่งสาวน้ำยืนว่านี่คือเกิดจากเกิดจากการบ่มเพาะพี่น้องคะ หนึ่งละพรสวรรค์ที่มีกับโตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นคนมีความฝันมีพรสวรรค์อยู่ในโต แต่ว่ามีทั้งพรแสวงนำพี่น้องคือใจมักใจฮัก คนอีหยังเด็กหน่อยพี่น้องเอ่ยอยากเป็นเจ้าของวงว่าซั่น อยากมีวงเป็นของเจ้าของ แล้วมื้อนี้เป็นจังไดคะ มื้อนี้มาเป็นลูกบุญธรรมของบอสโจยมนินทร์เปรียบเสมือนว่านี่คือเจ้าของเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นลูกนะคะเป็นลูกเป็นหลานคุณแม่สุภาพ เนาะอ่าเป็นลูกแม่แม่นุชสอนุชเป็นลูกพ่อโจนะคะเป็นเอื้อยของน้องลำเพิ่นลำแพนเบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะ คือจังฝันเป็นจริงนะพี่น้องแต่ว่ากว่าจะมีหม่องนี้ได้ ฟังคลิปแล้วกับพี่น้องคิดคือกันว่า คือน้ำเสียงของอีหลาบ่ได้เลิศหรูอีหยังมากมายแต่เขามาด้วยความตั้งใจมาโดยพลังเสียงที่เฮาฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเด็กน้อยคนนี้ มีความมานะพยายาม แล้วก็ผ่านการฝึกนำมาตานี้เนาะต้องขอบคุณแม่ครูเลยนะคะแม่ครูแอล แล้วก็คุณครูท่านอื่นๆที่มีส่วนในการผลักดันในการฝึกซ้อมในการบ่มเพาะเพชรเม็ดงามเม็ดนี้นะคะ เป็นต้นแบบเป็นแม่แบบเป็นแม่พิมพ์เนาะให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง เราเป็นคนที่แบบ คุณครูว่าจิตใจดีตั้งแต่น้อยเด้พี่น้องคืออีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นคนเป็นคนจิตใจดีเป็นคนคิดคิดเห็นคนอื่นก่อนเสมอ หลายๆคลิปพี่น้องเดี๋ยวสาวน้ำยืนจะค่อยๆเอาว่าเว้าสู่พี่น้องฟังแต่มื้อนี้อยากเว้าถึงดาวเรืองดาวโรย ตอนที่ฝึกซ้อมพี่น้องฟังแล้วพี่น้องรู้สึกจังใดแน่ เฮามาลองคุยกันเบิ่งเนาะใต้คลิปวิดีโอหม่องนี้พี่น้องอาจจะไปคอมเมนต์อยู่ในคลิปของ อีสานพาจ้วดหรือว่าคลิปของลูกสาวของคุณครูนภาพรนะคะน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรนะคะพี่น้องอาจจะได้ไปฟังได้ไปคอมเมนต์อยู่ตรงหันหรือว่าติดตามไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะเพื่อมันมีคลิปวิดีโอต่างๆอ่าเอามาบอกมาเว้ามาให้เฮาได้เบิ่งอีกเนาะส่วนสาวน้ำยืนขอบคุณค่ะขอบคุณ อ่าทั้งสองช่องทั้งสองท่าน ขอบคุณแม่ครูนำที่แบ่งปันในส่วนของคลิปต่างๆ หรือว่าแบ่งปัน อ่าในส่วนของความรู้สึกหรือบอกเล่าเนาะเรื่องราวความเป็นมาของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กว่าจะมาเป็นมื้อนี้กว่าจะมายืนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นแล้วกับแบบ มันมันบอกว่าถือพี่น้อง มันอิ่มใจมันมีความสุข มันเป็นแบบว่า เออเฮา เฮาเห็นเฮาเห็นว่า เออ เด็กน้อยคนนี้มีของนะจังซี่เนาะคือแบบ มีอีหยังอยู่ในโตของเขาแบบอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นี่เด้พี่น้องเฮาเพิ่งเห็นเนี่ยเฮาเพิ่งรู้ว่าอ๋อนี่ ผ่านการฝึกมาแบบนี้ เขาบ่ธรรมดานะนี่ ผ่านระดับประเทศมาแล้ว ชนะระดับประเทศมาแล้วจังซี่นะคะ สุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะอ่ะมาฟังเพลงนี้เต็มๆนำกัน แล้วพี่น้องอยากจะเว้าหยัง ถึงคลิปนี้แน่ อยากจะทักทายอยากจะคุยกันหยังกับสาวน้ำยืนใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเฮามาคุยกันแล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณได้หลายอีหลีค่ะ ขอบคุณอีสานพาจ้วด ขอบคุณน้องเอื้อง ครู ลูกสาวครูนภาพรนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเออเออเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเรื่องเรื่องรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองแผ้วพราว คำเยือนย่อเออออกกันเกลียวกราว เออเออเออเอยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาได้ไป ท้องขยายขึ้นมา นามดาวเรืองหรือนามแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกับนา นางดาวเรืองเดินอ หนุ่มแซวมา เออเอยเรียกอีมา ดาวโรย พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นามดาวเรืองหรือนามแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเอยเรียกอีมา ดาวโรย ขอบคุณค่ะ